กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านและทุกท่านที่แขกอุดหนุนผมทุกคนนะครับ อ่า รุ่นใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกวันที่ สิบหก นี้เองนะครับผม สิบหก ตุลาเนื้อเงินด้วยอ้าวผมมีเนื้อเงินถือกับเขาแล้ว อ่า และสิ่งที่แบบว่า เป็น topic เลยนะครับผม คือเหรียญนี้ เจ๊ตาดามเนื้อเงินหน้าทองคำนั่นเองครับ โอ้โห เป็นเหรียญแรกในชีวิตเลยที่เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำที่ผมเคยผ่านมานะฮะ อ่ะ ไปเอามาเองกับมือเลยนะครับผม สิ่งแรกๆก็คืออยากให้เอามาให้พี่ๆลูกค้าชมกันนั่นเอง เอาให้พี่ลูกค้าใน YouTube TikTok ชมนะครับผม ความสวยก็จะประมาณนี้เลยพี่ทุกท่าน อ่า เหรียญแท้แน่นอนนะครับผม ไปต่อแถวเอามากับมือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน ที่ไปเอาวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับผม อ่ะ เป็นน้องใหม่ป้ายแดงของวัดเชิงเขานั่นเอง น้องใหม่ป้ายแดงของวัดเชิงเขานะครับผม จะเป็นเนื้อเงิน หน้ากากทองคำลงยาฟ้าขอบแดงนะครับผม ของแท้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ของปลอมคือไม่ได้แดกผมครับผม เพราะผมไปเอาที่วัดมันเลย <laughs> ไม่ได้กินผลลอยพวกของปลอมอ่ะ นี่นะครับผม สิ่งที่ต่างกันก็จะเป็นพวกต่อโค้ดนั่นเอง นะ หน้าทองคำนะครับผม จะต่อโค้ดรวยและโค้ด โค้ดไก่นั่นเอง นะครับผม ไป เดี๋ยวเราพาดูไปทีละเหรียญนะครับผม และเลขโค้ดก็จะเป็นโค้ดนี้เท่านั้น แล้วก็จะตอกตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับผม หน้ากากทองคำโค้ดแปดแปดเจ็ดแต่คุณจะต้องก็ไม่ได้โถเอ้ย จะเสียใจ นะครับผม อ่ะ ขอบต้องไม่มีรอยตะไบนะครับผม พื้นเหลี่ยม พื้นเหรียญเรียบตึง อ่ะ พูดผิดพูดถูกไปแล้วหนึ่ง อ่า รอยปิ้นของเหรียญตรงรอยตัดก็จะมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผม ต้องคมชัดอย่างนี้เลยนะครับผม วิธีดูเหรียญอย่างแรก อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อเงิน โอ้โห เป็นเหรียญที่ภูมิใจนะครับผม เนื้อเงินลงยาเขียวเหนียวซับ โอ้โห บ้าบอ ความสวยทะลุซีนอ่ะพี่ทุกท่าน คือผมแบบนั่งส่องทั้งวัน ตั้งแต่มา ตั้งแต่กลับมาถึงบ้านนะครับผม อ่ะ ความสวยจะประมาณนี้เลย ลงยาเขียวคุยพื้นนะครับผม ขอบแดงนะฮะ โอ้โห สวยมาก อ่า จองทันนี่ผมนี่แบบ โอ้ ดีใจที่สุด จองออนไลน์นะครับผม จะเป็นรุ่นที่จองออนไลน์รุ่นแรกเลยนะครับผม อันองค์นี้นะครับผม ชื่อเป็นมงคลด้วย รวยหนุนดวงนะครับผม จะมียันดวงอยู่ด้านหลัง เออ ใครที่ดวงตกนี้ต้อง ต้องเช่าบูชาเหรียญนี้ ผมพูดจริง มากกว่าผมได้เลย ผมบอกให้ราคาเบาๆ เออ อ่ะ นี่ดูต่อโค้ดนะครับผม การต่อโค้ดจะสลับตำแหน่งกันนะครับผม จากเนื้อเงินหน้ากากทองคำ อ่ะ นี่จะต่อโค้ดรวยตรงนี้นะครับผม แล้วจะต่อโค้ดไก่ตรงนี้ อ่า นี่คือรวยหนุน นี่คือยันหนุนดวงนะครับผม อ่ะ แล้วเลขโค้ดก็จะตอกตรงนี้เท่านั้นนะครับผม ลงยาเขียว เนื้อเงิน อ่ะ พื้น พื้นเหรียญเรียบตึง ขอบเหรียญก็ต้องเรียบอย่างนี้ จะไม่มีรอยตะไบใดๆทั้งสิ้น ไก่ต้องคมชัดนะครับผม อ่ะ สิ่งที่ต้องแบบว่าสลับตำแหน่งของทุกๆเหรียญก็คือ ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ ผมเข้าใจว่าแบบว่าของปลอมมันจะได้ทำเลียนแบบยาก เออ จะประมาณนี้หรือเปล่า อ่า ถ้าใครมี ความรู้ใดๆมาบอกคอมเมนต์มาได้พี่ๆทุกท่าน เปิดรับทุกความคิดเห็นครับผม อ่าเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อเงิน อ่าลงยาน้ำเงินนะจ๊ะ โอ้โห สวยงาม ปรับปลื้มปิติยินดีที่สุดในโลก โอ้โห เป็นครั้งแรกที่มีเหรียญเงินเยอะมาก ดีใจ ดีใจจัง อ่ะ ดูตำแหน่ง ดูตำแหน่งการต่อโค้ด อ่า โค้ดไก่กับโค้ดรวยนะครับผม จะตอกตรงนี้นะครับผม เหรียญเงิน หน้ากาก เอ้ย ลงยาน้ำเงิน และฟอนต์เหรียญจะต้องประมาณนี้ อ่ะ สิ่งที่เหมือนกันทั้งหมดเลยก็คือผิวเหรียญเรียบตึง ขอบเหรียญเรียบ ไม่มีรอยตะไบ นะครับผม อ่ะ โอ้ย สวยอะจริง <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันสวยอะแบบว่าสวยจนไม่รู้จะอธิบายยังไงพี่พี่เข้าใจไหม ผมแบบ โอ้ ตายแล้ว <laughs> โค้ดไก่นี่คือจะคือเหมือนแบบว่าเป็นตัวไก่ชนนะครับผม โค้ดรวย โค้ดรวยก็คือจะเป็นแบบว่ารอเรือ วอแหวนยอยักษ์ อ่า จะแบบว่าวางสลับกัน นี่นะครับผม ขอบก็จะประมาณนี้เลยพี่ๆทุกท่าน นะฮะ โอ้โห สวยๆอย่างนี้ มาเรามาดูขอบเหรียญกัน ขอบเหรียญจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่ง โอ้โห จะเหมือนของแบบว่าขอบเหรียญของหลวงพ่อรวยเกือบทุกรุ่นนะครับผม สวยมาก อ่า ใครมีลองเอามาเทียบดูได้เลยนะครับผมว่าเป็นของแท้หรือเปล่า แต่ณช่วงเวลานี้นะครับผม น่าจะวันที่สิบแปด เออ น่าจะยังไม่มีของปลอมออกมา อ่ะ รอยขอบก็จะแบบว่าจะมีสอง ขอบนอกขอบในใหญ่ๆหน่อยนะครับผม แบบว่าเพราะเป็นมิติของรอย แล้วแบบว่าลวดลายนะครับผม ขอบพระคุณครับ